และหลังจากที่เรานั้นเนี่ยมีการจัดการคมนาคมนะฮะหรือว่าการขนส่งโดยรถไฟของเราเนี่ยทำให้เมืองคินซาชาของเรานั้นเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมฮะดูดิ supply ของเราเนี่ยเดินทางไปได้ด้วยดีมากเนี่ย ดีจริงป่ะวะเนี่ยเอ้ยอ๋ออ๋อดีอยู่คุณผู้ชมฮะดีอยู่ตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยเอ๊ะเราไม่มีที่เก็บเอ่อออกซิเจนหรือเปล่านะอ๋อมีมีอยู่นี้นะฮะผมมองไม่เห็นเองไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะแต่ในวันนี้ครับผมมีสิ่งที่ภูมิใจนำเสนอนั่นก็คืออะปืดนี่ครับคุณผู้ชมฮะเมืองอเล็กซานเดรียของเราเนี่ยผมได้ทำการนะฮะมาวางผังมันใหม่เป็นที่เรียบร้อยสังเกตเห็นไหมก่อนหน้านี้เนี่ยในเมืองอเล็กซานเดรียของเรานะฮะการขนส่งของเราเนี่ยจะเป็นโดยรถบรรทุกทั้งนั้นนะฮะแล้วก็จะมีโรงงานในการสร้างสิ่งต่างๆตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมนะเนี่ยทำการยกเลิกออกไปหมดแล้วเราไม่ต้องการอุปกรณ์ต่างๆแล้วเพราะว่าตอนนี้เรามีอย่างละเป็นร้อยนะครับผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีมันเยอะขนาด พันหนึ่งสี่ร้อยเอ่ออันนี้เท่าไหร่วะเนี่ยและในตอนนี้ฮะเป้าหมายของเราก็คือนะฮะเพิ่มจำนวนประชากรให้ได้ถึง สามพัน คนนะซึ่งตอนนี้สองเมืองของเราเนี่ยมีประชากรอยู่ที่เดี๋ยวนะอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อพื้นที่ในการผลิตอลูมิเนียมบาร์ใช่ไหมและอันนี้ก็เป็นผลิต steel bar ของเรานะทำการขนส่งเข้าสู่เมืองอเล็กซานเดรียเพื่อไปทำการเออเอาหายไปไหนวะเนี่ยเพื่อมาทำการรวมร่างกับคอนกรีตของเราให้กลายเป็น reinforced concrete ตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ขนส่งเข้าสู่ supply ของเราดูดิเห็นปะเรียกได้ว่าตอนนี้ค่า supply ของเราเนี่ยขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาธิต factory เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ประชากรของเราไม่เพิ่มขึ้นมันถึงเวลาแล้วที่เรานั้นเนี่ยจะต้องมาที่เมืองโตรอนโตเพื่อที่เรานั้นจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า supply center เดี๋ยวนะมีอยู่ห้าอันเท่านั้นเองอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะเราต้องการแค่สามเมืองก็มีแค่สามเครื่องก็น่าจะพอแล้วนะจะว่าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะมันมีอย่างหนึ่งที่เรานั้นเนี่ยยังไม่ได้ลองสร้างนั่นก็คือ Recycling Center หรือว่าพื้นที่ในการ Recycle ของเรานั่นเองหรือว่าเรานั้นเนี่ยควรจะลองสร้างมันดูสักหน่อยดีไหมเอาเป็นเมืองคินซาชาก็แล้วกันนะและสิ่งที่เราต้องการในการสร้างมันก็คือคอนกรีตหนึ่งแล้วก็ high-tech part หนึ่งซึ่งตอนนี้เรามี high-tech part แล้วตรงนี้นะฮะโรงงานผลิต high-tech part ของเราส่วนคอนกรีตนั้นเนี่ยเราก็มีแล้วตรงนี้นะฮะฉะนั้นเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยแอบมาสร้างโรงงานไว้แถวๆนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะว่างั้นไหมเดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะเหมือนมันมีบางอย่างที่นอกเหนือจากนั้นนะฮะก็คือ waste disposal นั่นเองนะฮะเขาบอกว่าเจ้า waste disposal นั้นเนี่ยจะนำของเสียหรือว่าของเหลือใช้นั้นเนี่ยในเมืองนะฮะนำกลับมารีไซเคิลและใช้ใหม่อะไรประมาณนี้นะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันดียังไงนะแต่ recycling center นั้นเนี่ยน่าสนใจมากๆนะฮะซึ่งเจ้าเครื่องนั้นเนี่ยเรามีทั้งสิ้นนะฮะสองร้อยแปดสิบห้าไว้คุณผู้ชมฮะผมก็ไม่รู้ว่าเรานั้นเนี่ยสร้างไว้ตอนไหนแต่สิ่งที่เราต้องการในตอนนี้ก็คือ recycling center นั่นเองเอาเป็นว่าไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะเอาล่ะเดี๋ยวสร้างที่กลับรถให้รถไฟของเราอาจจะอืมอันนี้เกะกะนะเนี่ยเอาออกไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยสร้างใหม่นะสร้างที่กลับรถให้รถไฟนั้นเนี่ยสำคัญกว่าฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอันนี้วางไว้หนึ่งเอาไว้ดึงเป็น high-tech part มาแล้วก็อันนี้เอาไว้อีกหนึ่งเอาไว้ดึงสิ่งที่เรียกว่าคอนกรีตก็แล้วกันนะ ต้องบอกว่านี่คือโรงงานชั่วคราวนะในการผลิต Recycling Machine ของเรานะหรือว่า Recycling Center นั่นแหละใช่ฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะทำการเดินรถไฟของเรามาเลยก็แล้วกันนะรถไฟขบวนแรกจอดตรงนี้ด้วยการหยิบ High-Tech Part จากตรงนี้เอา High-Tech Part มาแล้วกลับด้านสักนิดนึงนะฮะเพื่อให้รถนั้นเนี่ยมันขน High-Tech Part จากตรงนี้มาไว้ตรงนี้นั่นเองนะฮะอีกขบวนหนึ่งก็เรานะเนี่ยจะมาขนคอนกรีตที่อยู่ตรงนี้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าคอนกรีตเราเนี่ยเหลือเยอะมากๆฮะคุณผู้ชมฮะก็เดี๋ยวนะ ขนถึงปะวะเอาล่ะเหมือนว่าจะขนถึงฮะคุณผู้ชมฮะเริ่มดำเนินการเอาล่ะกลับมาดูที่โรงงานของเราหน่อยซิเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยมาแล้ว High-Tech Part มาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะที่เหลือก็เป็นคอนกรีตใช่ไหม เฮ้ยโอ้โห มาอย่างไว ถือว่าดีมากเลยนะเนี่ยการเดินทางของเราที่สร้างมาการคมนาคมชั้นเยี่ยมเลยเอาล่ะและตอนนี้นะฮะผมคิดว่าเรานะเนี่ยได้มันมาเป็นที่เรียบร้อยสองอันเดี๋ยวนะทำไมเราสร้างมาเอ้ยเอ๊ะเมื่อกี้มันขึ้นอะไรอะเรานั้นเนี่ยสามารถเอา steel bar หรือว่า polymer bar นั้นเนี่ยมาทำการรีไซเคิลได้ซึ่งถ้าเรานั้นเนี่ยรีไซเคิล steel bar นะฮะเราจะได้เป็น metal waste นะฮะส่วนถ้าสมมุติเรานั้นเนี่ยทำการรีไซเคิลสิ่งที่เรียกว่าอะอลูมิเนียมเดี๋ยวนะมีอลูมิเนียมด้วยเหรอวะเนี่ยอ่าโพลิเมอร์ก่อนโพลิเมอร์นั้นเนี่ยเราจะได้เป็น plastic waste นั่นเองนะฮะซึ่งไอ้เจ้าอุปกรณ์ทั้งสองอย่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมไม่รู้ว่าเรานั้นเนี่ยต้องการมันเพื่ออะไรวะจริงไหมเออเราต้องการมันทำไมวะเนี่ยฉะนั้นเนี่ย ยกเลิกขบวนรถไฟของเราไปก่อนเราไม่ต้องการใช้งานมันนะแล้วก็อย่าลืมต่อขบวนกลับให้เขาด้วยนะเดี๋ยวรถไฟมันทำงานไม่ได้นะและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะขยายเมืองโทรอนโตของเราด้วยความเร็วสูงสร้างเอ่อ supply ของเราก่อนนะสิ่งที่เราต้องการคือคอนกรีตและสิ่งแรกที่เราต้องทำนะก็คือการวาง Depot เอ็ม เค ทู เข้าไปสามชิ้นนะฮะเพราะว่าเหมือนว่าใน supply center ของเรานั้นเนี่ยจะต้องการทั้งสิ้นสามอย่างตอนนี้ต้องมีคอนกรีตก่อนเลยเป็นอย่างแรกเราก็เป็นออกซิเจนฮะและอันสุดท้ายก็จะเป็น High-Tech Part นั่นเองนะสามชิ้นนี้จะทำให้ประชากรของเราเนี่ยเพิ่มถึง หนึ่งพัน คนได้อย่างรวดเร็วเอาละรางรถไฟพร้อมพื้นที่กลับรถเป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปครับเดี๋ยวเรานะเนี่ยมาทำการหาแร่ของเรากันสักหน่อยตอนนี้เราเจอซันเฟอร์ละซันเฟอร์นั้นเนี่ยคือพื้นที่ในการผลิตคอนกรีตให้เราฉะนั้นเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะเริ่มทำการขุดมันเลยก็แล้วกันนะไว้บริเวณนี้ฮะโรงงานสำหรับผลิตคอนกรีตของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะวางตรงนี้ไว้นะฮะทำการหยิบคอนกรีตเข้ามาที่ Depot เอ็ม เค ทู ของเราแล้วก็ส่งต่อเข้าสู่สถานีรถไฟของเรายังไงล่ะและรถไฟขบวนแรกของเรานะเนี่ยกำลังมาฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราจะเชื่อมต่อเข้าสู่บริเวณนี้เรียบร้อยการผลิตคอนกรีตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเอาไว้ตรงไหนดีวะเอาเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะการขนคอนกรีตมาเท่านี้ทุกอย่างก็น่าจะไม่มีปัญหาไหนดูซิเอาไปดูที่สถานีรถไฟของเราหน่อยซิมาแล้วคุณผู้ชมฮะแต่ตอนนี้คือคอนกรีตของเราเนี่ยเพิ่งเริ่มกระบวนการผลิตนะก็เลยยังไม่มียังไม่มีซันเฟอร์กับคอนกรีตฉะนั้นก็ไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่านะนี่เลยครับคุณผู้ชมฮะ iron นะฮะหรือว่าเหล็กของเรานั่นเองเดี๋ยวเรานะเนี่ยทำสถานีรอรับเขาก่อนเลยก็แล้วกันนะ steel bar ของเราไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรานะเนี่ยก็ต่อสถานีของเราไว้อย่างนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ ปื๊ดไว้อย่างนี้ได้ปะวะเนี่ยไกลไปปะวะมันมันก็ไกลเอาเรื่องเลยนะคุณผู้ชมฮะแต่อย่าลืมครับคุณผู้ชมฮะทำทางกลับรถให้น้องรถไฟของเราด้วยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาวนกันตาเหลือกอย่างแน่นอนเอาล่ะเสร็จที่เรียบร้อยเอาล่ะโรงงานผลิต steel bar ของเราเนี่ยเสร็จที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่ได้ใช้ steel bar ใช่ไหมตอนนี้เรามีแค่อะไรวะเนี่ยเรามีแค่เดี๋ยวนะโอ้หาเมืองยากเหลือเกินเรามีแค่คอนกรีตที่ต้องการเป็น supply ให้ประชากรของเราเติบโตนะฮะและสิ่งต่อไปเนี่ยถ้าเราจะไม่ผิดเนี่ยเราจะต้องมีอะไรฮะคุณผู้ชมฮะเราจะต้องมีออกซิเจนเพื่อรองรับประชากรของเรานั่นเองออกซิเจนอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเราเนี่ยต่อรถไฟของเรามาตรงนี้เลยก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะโรงงานออกซิเจนของเรานั้นจะอยู่บริเวณนี้เอา depot วางไว้นี่ก่อนเราจะหยิบออกซิเจนมาอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเรานะเนี่ยก็จะสร้างพื้นที่ในการเก็บออกซิเจนด้วยจำนวน Atmospheric Extractor อย่างมหาศาลไว้บริเวณนี้ยังไงล่ะ เอาล่ะ เอาไว้เท่านี้พอก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ และเดี๋ยวเรานะเนี่ยทำการต่อรถไฟของเราอย่างนี้มาที่พื้นที่ตรงตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ เพื่อขนออกซิเจนมาแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะกลับรถบริเวณนี้กลับรถไฟตรงนี้ เพื่อย้อนกลับสู่สถานีในการขนส่งของเราเป็นไง ง่ายไหมคุณผู้ชมฮะ บอกเลยว่า perfect และถ้าจำไม่ผิดเนี่ยในอนาคตของเรานะฮะ เมื่อประชากรของเราเนี่ยเพิ่มไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่ต้องการคอนกรีตอีกต่อไป เขาจะต้องการเป็น reinforced concrete ฉะนั้นเดี๋ยวเรานะเนี่ยต้องเตรียมโรงงานสำหรับการผสม reinforced concrete เราต้องมี factory ใช่ไหมอืม ผมคิดว่าบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ เดี๋ยวเรานะเนี่ยขนคอนกรีตมาไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็น steel bar เพื่อทำการผสมคอนกรีตใช่ไหมเดี๋ยวเราให้รถไฟมาจอดบริเวณนี้นะ ขนของออกมาแล้วก็ขนเข้าสู่ Factory ของเรา โรงงานของเราก็จะผลิต reinforced concrete ไว้ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะก็สัก สี่ อันก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ และเมื่อเขานั้นเนี่ยทำการผลิต reinforced concrete เสร็จนะฮะเราก็ต้องมีพื้นที่ในการรับส่ง reinforced concrete ของเราเอามาใส่รถไฟของเราไว้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีฮะและต่อไปก็อย่าลืมครับที่กลับรถนะฮะของรถไฟของเราด้วยนะครับต้องมีนะฮะทุกที่ต้องมีที่กลับรถไม่งั้นเนี่ยมันจะวนไกลมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตรงนี้นะฮะไอตัวที่มันขนซัลเฟอร์หรือว่าคอนกรีตของเรามาเนี่ยมันจะต้องมาตรงนี้ปื๊ดแล้วก็ไม่มีที่กลับรถมันก็จะวนไปดีๆๆแล้วไปกลับรถบริเวณเอ่อโรงงานของ steel bar ของเราเว้ยคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่สูญเปล่ามากๆฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการเตรียมพร้อมไว้เสมอนะฮะเอาล่ะไหนดูซิตอนนี้นะฮะออกซิเจนมาแล้วคอนกรีตยังต้องการอยู่ฉะนั้นเนี่ยโรงงานตรงนี้เราจะยังไม่เปิดครับเอาล่ะและต่อไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะสร้างเอ่อโรงงานผลิตคาร์บอนกันบ้างนะฮะตอนนี้เรามีออกซิเจนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำคาร์บอนกันต่อฮะคาร์บอนนั้นเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะฮะเพราะว่าคาร์บอนนั้นเนี่ยจะทำให้เราสามารถผลิตสิ่งที่เรียกว่าโพลิเมอร์ได้นั่นเองพื้นที่เก็บคาร์บอนตรงนี้แล้วก็โรงงานตรงนี้เนี่ยจะทำโพลิเมอร์ขึ้นมานะจากคาร์บอนที่เราเนี่ยเก็บมาสักสามอันก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็ขนออกมาไว้ตรงนี้หนึ่งอันเอาเป็น polymer bar polymer bar สองอันตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะต้องผสม polymer bar กับ steel bar ของเราเพื่อให้มันกลายเป็นเอ่อกลายเป็น high-tech part ใช่เดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะ high-tech part ของเราเนี่ยมันต้องการ อลูมิเนียมบาร์นี่หว่าอลูมิเนียมบาร์อย่าบอกนะว่า เรานั้นเนี่ยจะต้องออกตามหาไม่ต้องออกไม่ไกลครับอยู่ข้างๆไอ้นี่โรงงานคอนกรีตของเรานิดเดียวเองต่อรถไฟอีกนิดนึงก็ถึงแล้วฮะตรงนี้จะเอาไว้รับอลูมิเนียมบาร์ไว้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็ส่งต่อมาไว้ตรงนี้เมื่อส่งต่อมาไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บจะกระจายเข้าสู่โรงงานของเราสามโรงงานและเมื่อทำการผลิตเสร็จปุ๊บเราจะให้มันออกมาตรงนี้เป็นอลูมิเนียมไม่ไม่ใช่เออเป็น high-tech part สิแล้วก็ส่งต่อ high-tech part เข้าสู่รถไฟของเราเท่านี้นะฮะทุกอย่างก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วฮะเอาล่ะทำที่กับรถของรถไฟของเราเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมฮะไม่อาจจะอะไรวะเนี่ยเขาลากเส้นอะไรของเขาวะเนี่ยให้ตายสิผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้เลยนะเอาล่ะและขั้นตอนต่อไปฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่โรงงานของอลูมิเนียมของเรากันสักหน่อยดีกว่าอันนี้ผลิตอลูมิเนียมบาร์สามอันก็น่าจะตอบโจทย์แล้วนะปึ๊บตรงนี้อ้อมตรงนี้ผมไม่อยากให้มันทับก้อนแร่นะฮะเพราะว่าถ้าในอนาคตของเราเนี่ยทรัพยากรหมดเดี๋ยวเดี๋ยวแบบมันจะรู้สึกเสียดายขึ้นมาแบบเอ้ยก้อนแร่ตรงนี้โอ้โหถ้าไม่ทับนะเนี่ยเราได้ขุดแร่เพิ่มอีกบึ้มบั้มเลยอะไรแบบแบบนี้นะฮะและตอนนี้ครับโรงงานอลูมิเนียมของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะที่เหลือเนี่ยก็เป็นการสร้างทางรถไฟของเราเพื่อทำการขนส่งอลูมิเนียมของเราไปที่ไปที่นี่เลยครับโรงงาน high-tech part ของเรานั่นเองนะฮะก็เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะอลูมิเนียมบาร์ขนมาตรงนี้เท่านี้ก็ไม่น่ามีปัญหาละเอาละตอนนี้ออกซิเจนมีแล้วคาร์บอนมีแล้วโพลิเมอร์ก็มาแล้วเหลือ high-tech part ไม่ใช่ต้องบอกว่าเหลืออลูมิเนียมมาผสมเป็น high-tech part นะฮะแล้วตอนนี้ประชากรของเราต้องการอะไรยังเป็นคอนกรีตอยู่อีกอย่างงั้นเหรอเนี่ยอาจจะต้องรอประชากรร้อยคนก่อนนะหรือว่าเรานั้นเนี่ยทำการ ผสมรอไว้เลยดีไหม เออว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วผสมไว้ก่อนก็ไม่น่าเสียหายเพราะว่าแต่อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีรถไฟสองขบวนเพื่อขนคอนกรีตมาไว้ที่ supply แล้วก็ขนคอนกรีตมาไว้ตรงนี้ผมคิดว่ามันสิ้นเปลืองเกินไปใช่เราจะต้องประหยัดได้ก็ประหยัดเข้าไปเข้าใจไหมเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย steel bar ของเราเต็มก็ขนมาก่อนก็แล้วกันนะขนมาทิ้งไว้แถวนี้แหละเออขนมาทิ้งไว้เอา steel bar มาไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิการขนส่งของเราเป็นไงบ้างเนี่ยเร่งความเร็วกันสักหน่อยฮะมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะรถไฟของเราทำการขนส่ง steel bar มาแล้วโอเคทุกอย่างไม่น่ามีปัญหา high-tech part ของเราก็เริ่มต้นการผลิตแล้วนะฮะหลังจากที่เราได้ทำการส่งสิ่งที่เรียกว่าอลูมิเนียมบาร์เออจะว่าไปคุณผู้ชมฮะสังเกตว่าตอนนี้อุณหภูมิของเรานั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น ลบยี่สิบสี่องศาแล้วจากตอนแรกนั้นเนี่ยมันเป็นลบหกสิบใช่ไหมเพราะว่าในแต่ละเมืองของเราเนี่ยมันจะมีการสร้าง เอส เอฟ ซิก นะฮะหรือว่าสร้างแก๊สที่ส่งผลต่อภาวะโลกร้อนของเราไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ มีการเอาฟลูออไรต์มาผสมกับซัลเฟอร์นะฮะเพื่อให้มันกลายเป็นแบบจำนวนกลุ่มแก๊สที่ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นรวมถึงเมืองเก่าของเราที่อเล็กซานเดรียของเราก็มีการ ใช้เป็นรถไฟแล้วฮะคุณผู้ชมเห็นไหมดูดิเอาหายไปไหนวะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยเมืองอเล็กซานเดรียของเราเนี่ยพอเปลี่ยนทุกอย่างเป็นรถไฟเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะถึงแม้ว่าเมืองคินซาชาของเรานั้นเนี่ยจะมีบางส่วนที่ใช้เป็นรถบรรทุกอยู่ก็ตามนะหรือว่าเราควรจะเปลี่ยนเป็นรถไฟดีวะอืม แต่จริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะว่ากันไหมเอาละกลับมาที่โทรอนโตของเรากันสักหน่อยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ครับเหมือนว่าเขาจะต้องการเป็น reinforced concrete เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าประชากรเนี่ยเพิ่มมาประมาณร้อยคนได้ฉะนั้นครับเดี๋ยวเรานะเนี่ยเปลี่ยนขบวนรถไฟของเรากันสักหน่อยดีกว่าเอาล่ะการส่งคอนกรีตของเราจะเปลี่ยนจากตรงนี้นะฮะเอามาส่งไว้ตรงนี้แทนนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะเท่านี้ครับทุกอย่างก็ไม่น่ามีปัญหาอีกต่อไปเราจะมีการผลิต reinforced concrete แล้วก็จะทำการส่ง reinforced concrete เข้าสู่ supply ของเราเออโอ้โหเหลือเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเปลี่ยนเป็นเอ่อเปลี่ยนเป็น reinforced concrete ก็แล้วกันนะแล้วของที่เรายกเลิกมันหายไปไหนวะเนี่ย เสียดายเหมือนกันนะทำไปเล่นไปฮะเอาล่ะแล้วมาเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะก็คือตอนนี้ฮะคอนกรีตมาแล้ว steel bar มาแล้วนะฮะทำการผลิต reinforced concrete แล้วแล้วก็อย่าลืมครับ ขนส่งเข้าสู่พื้นที่ของเรากันด้วยนะฮะเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะขนส่ง reinforced concrete โอเคเท่านี้ทุกอย่างก็ไม่น่ามีปัญหาไปแล้วขนส่งเข้าสู่ supply ของเราเลยและผมบอกเลยว่าในอนาคตของมันเนี่ยจะต้องการเป็น high-tech part กันต่อนะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห มันแน่นปึกแน่นปักขนาดนี้เดี๋ยวเราเนี่ยก็ขนส่งไปรอไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะ high-tech part โอเค เท่านี้ทุกอย่างก็ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวเรานะเนี่ยไปสนใจเกี่ยวกับโลกร้อนของเรากันต่อดีกว่านะฮะเอาละถึงเวลาที่จะทำให้โลกของเรานั้นเนี่ยร้อนขึ้นแล้วทุกคนพร้อมนะเอาล่ะสักอืมสักหกโรงงานมันจะไอ้นี่ไปเพราะว่าหรือว่าอืมผมคิดว่ามันอาจจะต้องมีสักแปดดีไหมแปดก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะอันนั้นเป็นฟลูออไรต์และอันนี้ก็เป็นซัลเฟอร์นะฮะจะว่าไปมันใกล้ขนาดนี้เราจะต้องมีการขนส่งไหมเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมันมันก็ควรจะมีนะว่าไงไหมหรือจริงๆมันไม่ต้องมีวะคุณผู้ชมฮะจะว่าไปมันไม่ต้องมีก็ได้นะถ้าสมมุติเราเนี่ยมีการแบบ วางอะไรพวกนี้ไว้เยอะๆแบบเนี้ยแบบเป็น Depot เอ็ม เค ทู ของเราเนี่ยมันก็ทำการขนส่งให้เราอยู่แล้วใช่ไหมเออว่ะ มันก็น่าจะโอเคอยู่แล้วปะวะเออไม่ไม่ต้องก็ได้มั้งเอาล่ะคุณผู้ชมฮะการขุดซัลเฟอร์ของเราก็ไม่น่ามีปัญหาฟลูออไรต์ของเราก็ไม่น่ามีปัญหานะการขนส่ง Depot เอ็ม เค ทู ของเราเนี่ยก็ยัดเข้าสู่โรงงานไปเลยก็แล้วกันนะมีการเดี๋ยวนะ เหมือนว่าซัลเฟอร์ของเราจะขนไม่ถึงฝั่งนี้หรือเปล่าวะหรือว่าเรานะเนี่ยก็แค่สร้าง Depot เอ็ม เค ทู เพิ่มเข้าไปอีกอันหนึ่งเท่านี้ทุกอย่างก็ไม่น่ามีปัญหาคุณผู้ชมฮะอันนี้เดี๋ยวเรานะเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นฟลูออไรต์ เรียบร้อย โรงงานแปดโรงงานของเราทำงานได้ดีทำงานได้เต็มที่โลกของเราจะร้อนขึ้นฮะอีกไม่ช้าครับและในไม่ช้ามนุษย์ก็จะสามารถมาอยู่ที่ฮิแลนด์แดนมหัศจรรย์ของเราได้ใช่และตอนนี้ฮะเมืองโทรอนโตของเราดูประชากรครับคุณผู้ชมฮะ สองพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นที่เรียบร้อยในอีกไม่ช้าตอนนี้ยังเป็น reinforced อยู่ใช่ไหมเร่งความเร็วเร่งความเร็ว สามพัน สามพัน แล้วอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว nitrogen water เอ็น เอฟ ทรี greenhouse gas เอ่อ Ice Extractor เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยมันเกิดโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมฮะ มันจะต้องมีการขุดรากถอนโคนอะไรกันอีกแล้วเนี่ยฮะ เป้าหมายต่อไปของเราคือเพิ่มประชากรเป็น หมื่น คนใช่คุณผู้ชมฮะ ฟังไม่ผิดครับ หมื่น คนนะฮะคุณผู้ชมฮะ หมื่น คนเลยอย่างนั้นเหรอ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขายังมี Ice Extractor ให้เราด้วยนะฮะ หรือว่าพื้นที่ในการขุดเจาะน้ำแข็งอย่างนั้น ขุดเจาะน้ำแข็งตรงนี้ป่ะวะ ไม่ใช่ ไหนวะที่ขุดเจาะน้ำแข็งแล้วเราจะไปหาน้ำแข็งจากไหนวะเนี่ย นี่เหรอ นี่นี่มันดูเป็นทรายนะ เราจะหาอะไรเย็นๆ ตรงนี้ก็ดูไม่เย็นคุณผู้ชมฮะ เราจะหาน้ำแข็งจากไหนอ๋อนี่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 หิมะเนี่ย มันจะเป็นน้ำแข็งให้เราปะวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะเนี่ยลองสร้างเครื่องเอ่อเครื่องผลิตมาก่อนดีไหม เขาต้องการ Reinforced Concrete นะฮะ กับ Mechanical Part คุณผู้ชมฮะ Mechanical Part อย่างนั้นเหรอ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ได้สร้างมันมานานมากแล้ว ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย Mechanical Part นั้นเนี่ยเราจะต้องนำสิ่งที่เรียกว่า Steel Bar นั้นเนี่ยมาทำการสร้างให้เป็น Mechanical Part นะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองสร้างไว้ตรงนี้ดูก่อนแล้วกันสักหนึ่งกองก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็เดี๋ยวเรานะเนี่ยขอแอบดึง Reinforced Concrete มาแถวๆนี้สักอันหนึ่งก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อที่เรานะเนี่ยจะทำการสร้าง Mechanical Part ไว้ใช่ เราต้องการสิ่งที่เรียกว่า Ice Extractor นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะลองสร้างมาดูก่อนถ้ามันจำเป็นเนี่ยเราก็สร้างไว้สัก ร้อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ยกเลิกการผลิตไปก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะว่ากันไหมเอาล่ะผมคิดว่าเราน่าจะต้องใช้เป็น Assembly นะฮะในการสร้างมันขึ้นมา ซึ่งมันนั้นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เอาล่ะกดผลิตไปเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยรอเอ่อรอ Reinforced Concrete ของเรานั้นเนี่ยมันขนส่งมาก็แล้วกันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะตอนนี้ฮะเรียกได้ว่าเมืองใหญ่สามเมืองของเรานั้นเนี่ย น่าจะเจริญงอกงามเท่าๆกันแล้วล่ะมั้งใช่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเอาล่ะแล้วตอนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ Reinforced Concrete ของเรานะแล้วก็ทำการผลิต Ice Extractor มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมว่าในอนาคตของเราเนี่ยเมื่อเขาให้สิ่งนี้มาเนี่ยในการขุดเจาะน้ำแข็งเนี่ยสิ่งที่ประชากรของเราต้องการเนี่ยถ้าให้ผมเดานะ มันจะต้องเป็นน้ำอย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะหรือว่า water Ice Extractor นั้นเนี่ยเราจะสามารถขุดสิ่งที่เรียกว่าไนโตรเจนแล้วก็น้ำได้นั่นเองนะจากน้ำแข็งครับคุณผู้ชมฮะแต่ปัญหาของเราเนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วถ้าโลกอุณหภูมิมันร้อนขึ้นอ่ะ และจะไปหาน้ำแข็งจากไหนวะเออว่าอ๋อนี่เราสามารถวางบนหิมะได้ใช่ไหมโอเค คุณผู้ชมว่าเราเอาไว้เมืองไหนดีเอ้ยนี่อะไรอะ น้ำปะเฮ้ย นี่น้ำปะเนี่ยแล้ว เอาแล้วน้ำท่วมแร่ไปแล้วเอ่อตอนนี้เราสามารถขุดบนน้ำได้ไหมไม่ได้อย่างนั้นเหรอแล้วน้ำโผล่มาแบบนี้เนี่ยแล้วน้ำแข็งละลายไปเราจะขุดอย่างเอ้ยนี่นี่ก็น้ำเหรอเนี่ย ว้าว ทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชมฮะ อย่าบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิมันถึงเวลาที่มนุษย์นั้นเนี่ยจะมาอยู่อาศัยแล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะเนี่ยเอามาไว้แถวนี้ก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเหมือนว่าบริเวณนี้เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับ เมืองอเล็กซานเดรียของเราที่สุดแล้วมันน่าจะเป็นอุ้ยเดี๋ยวดูดิ อยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยคุณผู้ชมเอาเป็นว่าขุดเจาะมันตรงนี้เลยก็แล้วกันนะสามจุดนะเผื่อไว้ก่อนสี่จุดไปเลยก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยต่อทางรถไฟกันเลยไนโตรเจนหนึ่งเว้นหนึ่งเว้นหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บ water เว้นหนึ่งเว้นหนึ่งน่าจะน่าจะน่าจะโอเคแหละคุณผู้ชมเอาล่ะต่อทางรถไฟของเรากันสักหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะต่อรถไฟของเราไปที่พื้นที่ที่เป็นเมืองอเล็กซานเดรียกันแล้วกันนะเอาล่ะขออนุญาตเชื่อมต่อขบวนรถไฟตรงนี้นะครับทุกคนเอาล่ะเชื่อมต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ทำเป็นที่กลับรถเผื่อไว้ด้วยก็แล้วกันนะเผื่อไว้ฮะคุณผู้ชม อะไรอ่ะทำไมเส้นทางมันดูเป็นน่าเกลียดขนาดนี้วะเนี่ยยกเลิกตรงนี้ได้ไหมไม่ได้เอาเป็นแบบนี้น่าจะสวยกว่าฮะคุณผู้ชมฮะโอเคเชื่อมต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเลยเดี๋ยวเราเนี่ยก็เชื่อมต่อเส้นตรงนี้ เข้าไปสู่พื้นที่เมืองหลวงของเราโอ้ไกลเหลือเกินวะเนี่ยอะต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไกลเหมือนกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะจะว่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน fluorite ของเราตรงนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจะว่าไปเนี่ยมันมีการปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่า เอ็น เอฟ ที นี่หว่า เอ็น เอฟ ที นะเนี่ยมันต้องการสิ่งที่เรียกว่าฟลูออไรด์ผสมกับไนโตรเจนนะฮะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเจ้านี่เนี่ยอาจจะทำการผลิตอุณหภูมิได้มากกว่าตัวเดิมของเราที่เป็น เอส เอฟ ซิกซ์ ก็ได้นะแต่ปัญหาของเราในตอนนี้ก็คือเรานั้นเนี่ยจะต้องไปหาหาฟลูออไรด์ให้ได้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ฟลูออไรด์ของเราเนี่ยมัน มันหมดแล้วมันร่อยหรอและบางทีเราอาจจะต้องยกเลิกขบวนรถไฟตรงนี้ออกไปก็ได้นะเอาล่ะฟลูออไรด์ที่ใกล้ที่สุดของเราเหมือนว่าจะเป็นตรงอยู่ในน้ำโอเคไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะอยู่ในน้ำก็ สร้างไม่ได้ อยู่ในน้ำคือสร้างไม่ได้คุณผู้ชม งานงอกแล้วคราวนี้อ่ะตรงนี้โอ้ยตรงนี้ยังพอสร้างได้โอ้โหแต่มันไกลมากเลยมีตรงอื่นอีกไหมเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะอยู่ในโซนหิมะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โซนหิมะเลยอย่างนั้นเหรอหรือว่าเรามาขุดไนโตรเจนตรงนี้แล้วก็ผลิตพื้นที่ในการสร้างโลกร้อนของเราบริเวณนี้เดียวในเมื่อถ้ามันมาอยู่ในพื้นที่แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะผมมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราก็ทำการขุดมันแบบ บริเวณนี้แล้วก็มาขุดน้ำแข็งบริเวณนี้ไปด้วยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะว่ากันไหมเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำโรงงานฟลูออไรด์ไว้ตรงนี้หนึ่งนะฮะแล้วก็โรงงาน greenhouse ของเราไว้ตรงนี้เพื่อผลิต เอ็น เอฟ ทรี ของเราไว้บริเวณนี้ก็แล้วกันนะสร้างไว้อย่างนี้สร้างไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็ทำการขุดเจาะมันบนพื้นน้ำแข็งตรงนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะไม่น่ามีปัญหาอะไรมั้งเอาล่ะแล้วตอนนี้ฮะเริ่มทำการขุดไนโตรเจนแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะก็เอาไปเอาไปเยอะๆเลยคุณผู้ชมฮะขุดมาก่อนเออแล้วจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่าการขุดน้ำแข็งเนี่ยมันจะไม่มีทรัพยากรบอกนะว่าไอ้พื้นที่ข้างใต้นั้นเนี่ยมันมีทรัพยากรเหลืออยู่แค่ไหนหรือว่า มันขุดแบบไม่มีจำกัดวะ เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วจะว่าไปไอ้ตรงนี้ ขุดไว้ทำไมวะเนี่ยฮะ เออก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปเชื่อมไหนอะยังไม่รู้ว่าประชากรของเราเนี่ยต้องการใช้น้ำหรือเปล่านะเอาเป็นว่าก็ช่างหัวมันไว้ก่อนก็แล้วกันนะและในปีที่เก้าสิบสามนั้นปัญหาก็ได้เกิดขึ้นกับดวงดาวฮีแพลเน็ตของเรานั่นก็คือประชากรนั้นคงที่อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันหนึ่งศูนย์ หนึ่งพันสิบ นั่นแหละใช่ฮะเพราะว่าเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการนั้นเนี่ยอาจจะต้องการให้ อุณหภูมิของดาวดวงนี้ต่ำกว่านี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เพราะว่าจากการดูที่เพราะว่าจากการดูที่ Supply Center แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติมนะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะฮะก็ยังไม่มีอะไรที่เรานั้นเนี่ยสามารถทำได้นอกจากนอกจากอ้าวเถอะโอ้โหทรัพยากรหมดให้ตายสิเอาล่ะนอกเหนือจากการทำให้โลกของเราร้อนขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะผมยังไม่พบเจอว่าสิ่งที่เขาต้องการนั้นเนี่ยคืออะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจบ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะและเมื่อโลกของเราร้อนขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็จะเกิดน้ำท่วมตามมาเห็นไหมเดี๋ยว เฮ้ย น้ำมันใหญ่ขนาดนี้เลยวะเนี่ยโอ้ให้ตายสิคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าไว้เดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้ากันแล้วกันนะสำหรับในวันนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้า